แจ็คเชิญยิ้มขอบคุณคู่รักสามีภรรยาดาราดังช่วยค่ารักษา ซึ้งน้ำใจจะช่วยค่ารักษาแจ็คเชิญยิ้มขอบคุณทั้งน้ำตา คู่รักสามีภรรยาดาราดังยื่นมือในวันที่ติดเตียง จัดเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบอย่างมากสำหรับนักแสดงตลกอย่างแจ็คเชิญยิ้ม ลูกชายของสีหนุ่มเชิญยิ้มที่ป่วยเป็นวัณโรคปอดทำให้ร่างกายซูบผอมและอ่อนแอไม่ได้มีกำลังเหมือนเดิม ซึ่งเขาได้หมดเงินเก็บไปกับค่ารักษาตัวจนหมด ในขณะที่ภรรยาหญิงอภิสรารักชาติก็ป่วยเป็นโรคไตวายเรื้อรังอีก ทำให้ชีวิตของหนุ่มแจ็คค่อนข้างลำบากอย่างมาก ล่าสุดในอินสตาแกรมของหญิงได้ออกมาอัปเดตรูปล่าสุดของแจ็คซึ่งเป็นรูปที่เขากำลังฟื้นฟูร่างกายอยู่ แม้ว่าร่างกายของแจ็คจะดูซูบผอมหนักมาก แต่สีหน้าของเขายังสดใสดี โดยสาวหญิงเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า บำบัดฟื้นฟูออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย ตื่นเต้นวันนี้ของลุงแจ็คน้ำเป็นฟองครีมเลยฮึบฮึบร่างกายเริ่มดีแล้ว ซึ่งพอมีการอัปเดตรูปลงไปก็มีชาวเน็ตมากดไลค์พร้อมมอบกำลังใจให้อย่างมากมาย อีกหนึ่งคู่รักที่จับมือฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาด้วยกันมากมายสำหรับแจ็คเชิญยิ้ม และหญิงอภิสราแม้ว่าทั้งคู่ต่างคนต่างป่วยแต่ให้กำลังใจกันดีมาก ดูแลกันและกันมาตลอด และล่าสุดทั้งคู่ก็สานฝันสำเร็จได้สวมชุดแต่งงานครั้งแรกในชีวิต แม้จะไม่ได้มีการจัดพิธีวิวาห์แต่แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว ท่ามกลางหลายคนต่างให้กำลังใจพวกเขาคนบันเทิงก็ไม่ทอดทิ้ง อย่างบุ๊กดนุพลปุณณกันต์อดีตนักแสดงและเป็นสามีของกบสุวนันท์ปุณณกันต์เป็นคนจัดการค่ารักษาตัวต่อเดือน โดยหญิงสาวได้เผยว่าตอนนี้หญิงเข้าโครงการพี่บุ๊กดนุพลเป็นคนจัดการให้ ในเรื่องของการรักษาทั้งหมดมันจึงฟรี แต่ถ้าไม่ได้เข้าโครงการต้องเสียค่าใช้จ่ายเองเป็นล้าน ตรงนี้ต้องขอบคุณพี่บุ๊กด้วยนะ